ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวัง ว่าเธอจะสนใจ
ขีดเส้นใต้ในเวอร์ชั่นของเขตฐานทัพเนี่ยจะเป็นขีดเส้นใต้ในเวอร์ชั่น sound ดนตรีที่ผมชอบ คือผมเป็นคนชอบเพลงร็อก แปลงให้มันเป็นเพลงขีดเส้นใต้เวอร์ชั่นร็อก
ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ ย้ำข้อความสำคัญ
โอ้โห อย่างของเขตนี่ก็เปลี่ยนขีดเส้นใต้ให้เป็นมีความร็อกมากขึ้นให้กับเข้ากับตัวตนของน้องเขตนะครับ ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีดีเหลือเกินนะฮะ
ก็ไม่แปลกใจที่ครั้งหนึ่งจะเคยเป็นนักร้อง
เออใช่
จะเป็นแล้วก็ค่ายปิดพอเขาเข้าไป
มีความรู้สึกเหมือนคุณเขตร้องเพลงนี้ให้ดิฉันเลยแบบ เป็นการส่วนตัวเลยอะไรอย่างนั้นนะมันรู้สึก
ตอแหล วันนี้คุณเขตฐานทัพก็ไม่ทำให้เขตวังทองหลางเขตวังทองหลางเขตวังทองหลางเสียใจเลยว่าชอบ
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝันไป
สำหรับหากันจนเจอในเวอร์ชันของเกรซก็คงจะ แบบรัวๆนิดนึงเพราะว่าตั้งใจทำให้เป็นแบบ พ็อปขึ้นมามีความพ็อปมีสดใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะ upbeat ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เขาร้องสองคนแต่ว่าที่ฉันร้องคนเดียวก็ร้องไปเลยคนเดียวไม่มีช่วงหยุด แต่ก็สนุกดีค่ะเป็นอะไรที่ก็ท้าทายดี
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมาตึกหรือฟ้าคอยบังเราอยู่
ของน้องเกรซเนี่ยอันนี้ถือว่าสุดยอดเหนือความคาดหมาย เพราะว่า หากันจนเจอเนี่ยมันเป็นเพลงคู่ แล้วก็เป็นเพลงช้าๆ ซึ้งๆ แต่เขามาเปลี่ยนให้มันเป็นเพลงที่สนุกได้ แล้วก็สามารถร้องได้คนเดียวได้ เฮ้ย perfect perfect ไป
แต่เราก็หา กัน จนเจอ นานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึกไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย
เกตเกินไปอ่ะว่า
ทำไมหน้าตาเราเนี่ยทำไมน้องเขาก็โชว์เขาก็
เฮ้ยมันเกินไปแม่ว่าป่ะคือรายการเราร้องเล่นๆน่ะมากไปไหมเกินไปไหม
หนูหยามต้นฉบับเกินไปนะลูก
หยามยังไงครับหยามยังไง
ต้นฉบับร้องเนี่ยต้องไปให้คนร้องใช่ไหมต้นฉบับจะได้พักแล้วเนี่ยเก็บหยามไหมล่ะร้องคนเดียวกูร้องคนเดียวเลยเป็นไง แล้วคิดดูดิถ้าต้นฉบับมาร้องคนเดียวตายห่า
เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ
วันนี้ผมก็มารายการกิ๊กดู๋อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมา cover เพลงของพี่กบทรงสิทธิ์นะครับส่วน cover มาแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยจะแบบดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนหรือว่าจะหวานหยดย้อยขนาดไหนเดี๋ยวติดตามชมได้ในรายการนะครับสำหรับเทปที่ผมมาเทปนี้นะครับเป็นเทปแรกนะครับที่รายการกิ๊กดู๋นะครับจะเปลี่ยนเวลาออกอากาศครับเป็นเวลา 20:45 น.นะครับทุกวันศุกร์นะครับทาง PPTV แห่งนี้ครับติดตามชมกันนะครับ
ขีดเอาไว้ ว่าเธอไม่ รัก